สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีตัวช่วยตัวใหม่สำหรับ CRM ที่ทำให้การขายคอร์สตัดแพ็กเกจเป็นเรื่องง่ายๆ และช่วยให้ระบบจัดการหลังบ้านมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กับฟังก์ชันหมายเหตุในฟีเจอร์แพ็กเกจพิเศษ มาดูการทำงานกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเรียนดนตรีสากล เป็นคอร์สกีตาร์ไฟฟ้า เริ่มจากไปที่ปุ่มจัดการสมาชิกรายการฝาก กรอกเบอร์โทรสมาชิกที่ซื้อ กดค้นหา กดแพ็กเกจพิเศษ เลือกแพ็กเกจพิเศษที่ลูกค้าซื้อ ช่องหมายเหตุใส่คำว่ากีตาร์ไฟฟ้า แนบรูปลูกค้าที่ซื้อ กดตกลง เพียงเท่านี้ทางฝั่งแอดมินและฝั่งลูกค้าก็จะทราบได้ว่า เรียนดนตรีสากล ที่เป็นคอร์สกีตาร์ไฟฟ้า ที่สำคัญแอดมินก็จะแบ่งกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ติดตามคลิปอัปเดตฟีเจอร์ตัวช่วยดีๆ ที่อำนวยความสะดวกในการทำงานได้ที่นี่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ